เศษสองร้อยสิบเอ็ดส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ผมโดนกลุ่มผู้กล้าขับไสเลยต้องไปสโลว์ไลฟ์ที่ชายแดน เล่มสองรังบีบวกบวกเรดกับริทที่อาศัยอยู่ที่ชายแดน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยๆพัฒนาขึ้นอย่างทีละนิดท่ามกลางความสุขแต่กลับเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิด เพราะกับมีมหันตภัยร้ายแฝงอยู่ที่เมืองโซลตัน เขาและริทจึงต้องปกป้องยังความสงบสุขของเมือง หรือของตัวเอง จริงๆเรื่องนี้น่าจะตั้งว่าผมโดนกลุ่มผู้กล้าขับไสแล้วมาหาเมียที่ชายแดนเสียมากกว่า เพราะในเนื้อเรื่องกว่าครึ่งจะเหมือนเป็นเรื่องราวความรักของพระเอกกับนางเอกที่กระนุงกระหนิงกันจนหวานหยดย้อย ด้วยความรักระดับแบบเริ่มต้นของเด็กอนุบาลที่หวานใส่กันทีละนิดทีละนิดจนอาจจะทำให้ใครหลายๆคนอิจฉา แต่พอตัดไปบทย่อยๆยังฉากของน้องสาวกับอดรู้สึกสงสารตัวน้องสาวไม่ได้ เพราะในขณะที่เธอกำลังเจ็บปวดกับการสูญเสียพี่ชายไป พี่ชายกลับไปกระนุงกระหนิงกับสาวสาวอยู่ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับเรด พระเอก กีเดียน ที่เปิดร้านขายสมุนไพรร่วมกับริท นางเอกรีสเลตออฟ ล็อกเกอร์เวีย องค์หญิงอันดับสองของล็อกเกอร์เวีย ที่เมืองชายแดนโซตันอย่างมีความสุข เขาที่มีนัดจะไปเดทกับเธอในวันหยุดในตอนที่ต้องไปเก็บสมุนไพรมาทำยาในร้าน ก็ได้เลือกที่จะปฏิเสธทั้งคำขอร่วมมือของเด็กสาวที่น่ารักที่เป็นนักผจญภัย ปฏิเสธคำขอความช่วยเหลือของชายที่ให้ช่วยไปเอามรดกที่ทิ้งไว้ยังบ้านจอมเวท ไม่สนใจกอบลินสวมชุดเจ้าสาวที่เห็น เพื่อจะกลับไปยังร้านให้ตรงเวลา วันรุ่งขึ้นเรดกับริดจึงขี่ไรดิ้งเดรกมังกรสำหรับวิ่งบนพื้นไปยังแม่น้ำแล้วเล่นน้ำปิกนิกกันอย่างมีความสุข แต่ในเมืองโซลตันกลับมียาเสพติดตัวใหม่ระบาดที่ทำให้ใช้แล้วค้นพบตัวเองคนใหม่ ซึ่งเรดเดาว่าตัวยาน่าจะได้ความรู้มาจาก วาย เอล แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายนักก่อนที่จะมีคนได้รับบาดเจ็บเข้ามาในร้าน ริทจึงหยิบดาบโชเทลออกไปดูพบยังคนในกลุ่มนักผจญภัยแรงบีของอัลแบร์สามคนกำลังทำร้ายคนอย่างขาดสติอยู่จากการเสพยาเสพติดชนิดนี้เข้าไป ริทจึงจัดการไปสองคน ส่วนอีกคนกำลังจะหลบหนีกับโดนอัลแบร์ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มเอาธนูยิงสังหารไป ต่อมากลุ่มของอัลแบร์ได้ทำภารกิจสังหารมอนสเตอร์ที่อยู่ในฤดูผสมพันธุ์อย่างโหดร้าย โดยอัลแบร์ไม่ยอมปล่อยแม้แต่ตัวเมียที่ตั้งท้อง ทำเอานักบวชหญิงประจำกลุ่มรับรู้ถึงความโหดเหี้ยมของเขาจนไม่พอใจ ทั้งยังมองไปยังดาบรูปร่างประหลาดในมือของอัลแบร์ จึงถามออกไปอัลแบร์เพียงตอบออกมาว่า ซื้อมาจากพ่อค้าเร่ ด้านดานัน นักสู้ ได้ถอนตัวออกจากทีมผู้กล้า เพื่อออกตามหากิเดียนเขาได้เจอชายหนุ่มคนหนึ่งที่ต้องการตามหากิเดียนเหมือนกันจึงร่วมทางกัน ในคืนที่ฝนตกอยู่อยู่คุณหมอนิวแมนได้พาเอา เด็กชายเผ่าฮาฟเอลฟ์ที่ได้รับบาดเจ็บมาขอยารักษาพอรักษาเอาจนฟื้นจึงทราบว่าอาเดมี่ลูกหัวหน้าทหารยามที่เคยมีเรื่องได้ถึงขวานเข้ามาทำร้ายเขาและพ่อแม่ที่บ้านพอเรดกับริททราบจึงไปที่บ้านของเอา พบพ่อแม่ของเอาโดนขวานทุบทำร้ายจนหมดสติไป ต่อมาพ่อแม่ของเอาได้ฝากเอาไว้ที่ร้านของเรด ส่วนทั้งสองโดนบิ๊กฮอครองหัวหน้ากินโจรที่เป็นผู้นำในเขตเซามาร์ เขตที่พวกฮาฟเอลและฮาฟฮิวแมนอาศัยอยู่ ได้พาทั้งสองไปเพื่อใช้ประท้วงพวกทหารยามที่ปกป้องอเดมี เพราะพวกทหารยามบอกว่าหาตัวอเดมีไม่พบต่อมาทันต้าเด็กชายเผ่าฮาฟเอลกับโดนทหารยามจับตัวไป ทำให้เรดกับริทต้องไปช่วยก่อนที่จะพบทันต้าโดนมัดอยู่จึงช่วยออกมา เพราะทหารยามทำเกินกว่าเหตุและคิดว่าอเดมีที่หายตัวไปน่าจะโดนพวกพ่อแม่ของเอาทำร้ายและกุข่าวใส่ร้าย เพราะเด็กอย่างอเดมีไม่น่าจะทำร้ายผู้ใหญ่และหลบหนีไปได้อย่างไร้ร่องรอย พอโมเอน หัวหน้ายาม ทราบจึงขอโทษที่ลูกน้องทำเกินกว่าเหตุ เพราะที่เขาให้พาทันต้ามาเพราะมีคนเห็นทันต้าคุยกับอเดมีก่อนเกิดเรื่อง ทันต้าจึงบอกว่าอเดมีแค่มาขอโทษเขาเรื่องที่เคยต่อยเขาตอนที่ยังควบคุมพรผู้วิวาทไม่ได้เรดที่สงสัยจึงถามโมเอนไปว่าอเดมี่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดตัวใหม่ที่ระบาดหรือเปล่าซึ่งโมเอนก็ปฏิเสธ ส่วนฤทธิ์จึงรับหน้าที่สืบเรื่องคดีอเดมีที่ทำร้ายผู้คนและยาเสพติดด้านกลุ่มผู้กล้าอาเรสนักปราชญ์คนที่บีบให้พระเอกออกจากกลุ่มกลับกลายเป็นตัวถ่วงเพราะใช้เวทมนต์ลำบากขึ้นหลังจากกิเดียนออกจากกลุ่ม ทำให้ไม่มีคนป้องกันเวลาใช้เวทมนต์แต่เขากลับโทษเป็นเพราะดานันและยารันราล่าเอลที่บงการธรรมชาติออกจากกลุ่มแต่รูตี้ผู้กล้าน้องสาวพระเอก กับสังหารศัตรูอย่างง่ายดายก่อนที่จะบุกต่อไปจนโค่นกากันทัวเดมอน เดมอนระดับสูงได้เจอกับเดรกโดน่าแห่งเพลิงสี่จตุรเทพเผ่ามารและกลุ่มแมกมาสลายโจมตี ทุกคนจึงหนีเข้าไปยังประตูที่กากันทัวเดมอนปกป้องอยู่จนได้พบเรือเหาะทีเซ่นักฆ่าที่เข้ามาแทนพระเอกจึงบังคับเรือเหาะพาทุกคนหลบหนีด้านเอาที่อยู่กับพวกเรดคอยช่วยงานในร้านและฝึกดาบโชเทลกับริท เพราะพรของเขาตื่นแล้วคือ weapon monster ในบางครั้งเรดก็ช่วยฝึกให้แต่บิ๊กฮอกที่ทราบจึงให้ลูกน้องเอาดาบโชเทลอย่างดีมามอบให้เอาเรดกับริทที่ทราบจึงทำการตรวจสอบดาบจึงรู้ว่า มีการลงเวทมนต์ระบุตำแหน่งไว้เรดกับริทจึงสงสัยยังพฤติกรรมบิ๊กฮอกก่อนที่ริทจะถามเรดว่าเราจะอยู่กันแบบนี้ตลอดไปหรือซึ่งเรดก็ตอบรับแต่ริทยังไม่เชื่อเรดจึงถามไปว่าเขาเคยโกหกเธอหรือริทตอบว่า เคยสมัยค้นหาโบราณสถานในล็อกเกอร์เวียเรดจึงบอกว่าตอนนั้นเราเป็นคู่แข่งกันจึงโกหกเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแต่ตอนนี้ฉันอยากอยู่กับริทตลอดไปดังนั้นจึงไม่โกหกก่อนที่ทั้งสอง จะซื้อดาบโชเทลทองแดงให้เอาใช้แทนต่อมาริทที่ติดตามคนร้ายเกี่ยวกับคดียาเสพติดกับโดนลูกระเบิดเกาะติดทำให้ชักดาบออกจากฝักไม่ได้แถมคนร้ายยังเป็นนักฆ่าระดับแรงบีที่ใช้ยาเพิ่มพลังอีกต่างหาก แต่อยู่ๆดานันกลับโผล่มาช่วยจัดการนักฆ่าให้ริทถึงถามอีกฝ่ายว่ามาตามเรดกลับไปหรือดานันตอบว่าตอนแรกคิดเช่นนั้นแต่ตอนนี้เห็นเรดอยู่กับริทอย่างมีความสุขจึงเปลี่ยนใจ จึงตกลงที่จะร่วมมือกันจัดการเรื่องยาเสพติดแต่ให้ปิดยังเรดเอาไว้ก่อนพอริทจากไปดานันจึงเปิดเผยว่าไม่กล้าไปพบเรดที่รู้จักดานันตัวจริงเพราะตนกินแค่แขนข้างเดียวความทรงจำเลยไม่สมบูรณ์ ด้านดานันฟื้นขึ้นมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งบอกจะสังหารอีกฝ่ายที่ลอบทำร้ายตนซึ่งอีกฝ่ายคืออสุราเดมอนซีซันดังแม่ทัพกองทัพจอมมารที่เคยปลอมตัวเป็นไกอุสอาจารย์ของริท ด้านเรดกับริทก็พัฒนาความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นถึงขนาดไปซื้อเตียงคู่มาใช้แทนเตียงเดี่ยวแต่ถึงทั้งสองจะนอนเตียงเดียวกันแต่ยังไม่กล้ามีอะไรกันบิ๊กฮอคได้ส่งคนมาจับตัวเอาแต่กลับปรากฏว่า คนที่ถือดาบโชเทลที่มีเวทระบุตำแหน่งคือริทเธอจึงต่อสู้กับคนร้ายแทนแต่จริงๆแล้วกลับมีคนร้ายอีกกลุ่มมาจับตัวเอาที่ร้านของเรดเพราะทหารยามที่ดูแลเอากับรับเงินจากบิ๊กฮอคเอาที่โดนบิ๊กฮอคจับตัวไป โดยบิ๊กฮอคเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ซึ่งยาเสพติดก็สร้างตามสูตรของ Contract Demon ที่ตนทำสัญญาด้วย ที่มีคุณสมบัติในการลดพรคุ้มครองของพระเจ้า และเปลี่ยนเป็นพรคุ้มครองของ demon แทน จึงทำให้คนสามารถทำตามสิ่งที่ต้องการ โดยไม่ยึดติดกับหน้าที่ของพรคุ้มครองอีกบิ๊กฮอคยังต้องการให้เอาจัดการอาเดมีที่โดนเขาจับตัวอยู่เบื้องหน้าของผู้คนในเขตเซามาร์ เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมและก่อการประท้วงขึ้น แล้วบิ๊กฮอคที่เป็นผู้นำจะได้ฉวยโอกาสก่อการยึดเมืองกลายเป็นเจ้าเมืองโซตันคนต่อไป แต่เอากับเลือกที่จะไม่สังหารอาเดมี เพราะได้รับการสั่งสอนถึงดาบที่ใช้ปกป้องผู้คนจากเรดและริดแต่บิ๊กฮอคกลับให้อเดมีทานยาแล้วเสียสติพุ่งเข้าไปหมายจะทำร้ายเอา แต่จริงๆทหารยามที่รับเงินกลับช่วยเอาไว้ เพราะเขาคือเรดที่ปลอมตัวมา ก่อนที่เรดจัดการอาเดมี่จนสลบไปแล้วพาทั้งสองหนีแต่ก็ต้องเจออัลแบร์มาขวางเพราะเขาก็ได้ทำสัญญากับ Contract Demon เช่นกันอัลแบร์มีความฝันที่ต้องการมีชื่อเสียงและอยากเป็นวีรบุรุษติดตามผู้กล้าไปปราบจอมมาร จึงคิดที่จะสร้างเมืองนี้ให้กลายเป็นกองทัพในการต่อสู้กับจอมมารและอยากให้เรดเข้าร่วมด้วย แต่เรดกลับปฏิเสธจึงให้บิวอี้ นักผจญภัยแรงบี พาอัลกับอาเดมี่หนีไปก่อนที่เรดจะต่อสู้กับอัลแบร์ เรดสามารถเอาชนะและตัดแขนของอัลแบร์ได้อย่างง่ายดาย ก่อนเรดจะบอกว่าสำหรับตนอัลแบร์เป็นวีรบุรุษของโซตัน ทำให้อัลแบร์คอตกยอมให้ทหารยามจับตัวไปอย่างง่ายดาย หลังจบเรื่องราวริดก็สร้างห้องอาบน้ำจากเงินที่ได้มาจากคดียาเสพติด ในขณะที่เรดกำลังอาบน้ำอยู่ริดได้ใช้ skill เร้นกายแอบเข้ามาอาบด้วย ริดได้บอกว่าถ้าเรดไปกับอัลแบร์อาเรสอาจจะมองเขาใหม่ และตอนนี้กลุ่มรูที่อาจจะกำลังลำบากอยู่ก็ได้ แต่เรดบอกว่าถึงเป็นเช่นนั้นเขาก็ไม่กลับไป เพราะริดอยู่ที่นี่ถึงริดจะบอกรักเขาแต่เขารักริดมากกว่าหนึ่งร้อยเท่า ส่วนอัลก็ได้เป็นนักผจญภัยร่วมกับนักบวชสาวที่เคยไม่พอใจอย่างอัลแบร์ ด้านบิวอี้ได้ไปหาบิ๊กฮอคที่โดนจับได้เผยถึงตนเองคืออสุราเดมอนซิซันดังและขู่ให้ Contract Demon ที่อยู่ภายในตัวบิ๊กฮอคกลัวตาย จนรีบยกเลิกสัญญาหนีไปหาอัลแบร์ที่โดนขังอยู่ห้องใกล้ๆและทำสัญญาอีกครั้ง ก่อนที่อัลแบร์จะหนีไปได้ Contract Demon ได้ไปหารูตี้ตามความต้องการของอัลแบร์ ทั้งยังขอร่วมมือในการปราบจอมมาร และบอกถึงยาเสพติดของตนที่สามารถลดพรของพระเจ้าได้หนึ่ง อาทิตย์จึงทำให้ทุกคนรู้สึกค้นพบตัวเองคนใหม่ ได้รับพรคุ้มครองของเดมอนแทนรูตี้จึงลองทานยาดูผลของ skill ต้านคำสาปกับเริ่มทำงาน รุ่งเช้ารูตี้ได้หายตัวไปพร้อมทีเซ่ พออาเรสกับทีโอดอร่า ครูเซเดอร์ ไปดูเพียงพบศพของ Contract Demon กับอาวุธของผู้กล้าที่ทิ้งไว้ อาเรสจึงตกลงใจจะตามรูตี้ไปด้านทีเซ่ที่โดนสั่งให้บังคับเรือเหาะก็อดรู้สึกหวาดกลัวรูตี้ไม่ได้ ทีเซ่คิดย้อนถึงเหตุการณ์ที่รูตี้คิดบุกเข้าไปในหนองน้ำ อมโรคเพียงคนเดียวเพราะอาหารใน item block เสียหายจากพิษ และรูตี้เพียงคนเดียวที่ไม่จำเป็นต้องทานอะไร มี skill ต้านทานความหิว แต่พอทีเซ่เอาอาหารเม็ดสำหรับของนักฆ่าที่ใช้กระดาษพิเศษพันออกมาให้ทุกคนทาน จึงทำให้ทุกคนเดินทางต่อไปได้ดานานอดคิดถึงกิเดียนที่เคยเตรียมการเอากระดาษพิเศษพันอาหารใน item block ไว้จึงทำให้อาหารไม่โดนพิษ ก่อนที่รูตี้จะสามารถจัดการกับราชามังกรพิษวาเทคได้ พอทีเซ่ที่ขับเรือเหาะไปถึงจุดหมายที่รูตี้ต้องการจึงบอกเธอว่าถึงโซลตันแล้ว การที่รูตี้ต้องการมาโซลตันเพราะอยากได้ยาที่ได้รับจากเดมอนเพิ่ม จะได้ช่วยลดระดับพรคุ้มครองของพระเจ้าถี่บงการชะตาชีวิตเธอปลหนึ่ง เล่มแถมเป็นเรื่องราวของยารันดราล่าที่ตามหากิเดียนกับได้ยินเรื่องหัวหน้าโจรที่ชื่อกิเดียนจึงบุกไปหา ปรากฏเป็นคนอื่นแอบอ้างจึงจัดการเสียก่อนที่เธอจะฉุกใจคิดถึงฤทธิ์ขึ้นมาจึงกลับไปหาฤทธิ์สอง อยากอ่านเล่มต่อไปเร็วๆเพราะเมียกับน้องสาวจะได้เจอกันแล้ว